สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ของคนคุ้มภัยและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมสวยๆงามๆนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นไม้ที่หาเองกับมือนะครับเป็นไม้มือหนึ่งไม่มีชัยไม้มือสองมือสามนะครับ หามาเองเลี้ยงมาเองนะครับผม ท่านผู้ใดสนใจก็ ติดต่อทักแชทหรือโทรคุยกันได้นะครับผม นี่คือไม้ พื้นถิ่นนครศรีธรรมราชจริงๆนะครับเป็นไม้พื้นถิ่นที่มีประวัติทุกตัวนะครับผม ที่อื่นผมไม่ทราบแต่ที่นี่ ทุกตัวนะครับเพราะตอนนี้ไม้ทุกตัวของนครศรีธรรมราชกำลังมาแรงมากๆนะครับ และราคาจะไม่อยู่ที่ ต่ำๆแล้วนะครับ ก็ขอฝากนะครับเพื่อนๆทุกคน ว่าถ้าจะเล่นไม้ ก็ ขอให้หา ซื้อหรือจับจองจากมือหนึ่ง คนในพื้นที่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาจะไปขุดมาเองไปหามาเองไปเลี้ยงมาเองนะครับ แต่ถ้าเป็นมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะ เออมาจากที่ไหนหรืออะไรกันแน่นะครับผม มันก็ อย่างว่านะครับ คนพื้นถิ่น เหมือนผมเองก็มีอยู่ไม่กี่คนนะครับที่ ยังมาเก็บเลี้ยงและไว้ดูนะครับ ส่วนมากก็ จะเป็นการขายแบบ ถาวรนะครับเป็นการขาย ธุรกิจกันจริงๆนะครับ ต้นละพันสามใบสี่ใบนะครับ แต่ของคนคุ้มภัยถ้าพันเดียวอะ เอาแบบนี้ไปเลยเนี่ย พันเดียวเอาแบบนี้ไปเลย โอเคไหมอ่ะ นี่คือของจริงนะครับ หามาเองทุกตัว แดงก็มีนะครับ ตัวใหญ่ๆนะขายไปหมดแล้ว มีอยู่สองสามต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยแดงเนี่ยมีอยู่สองสามต้นนี่สองต้น อ่าแล้วก็นี่หนึ่งต้นนะครับ แดงของ คนคุ้มภัยนะครับ วันนั้น อ่าต้นนี้ เขาบอกว่า ห้าร้อยแพงนะครับแต่วันนี้หนึ่งพันไม่ขายนะครับเพราะว่า ค่าไปเช็คเรทแล้วนะครับไซส์นี้อยู่ที่พันห้านะครับตอนนี้มีลูกด้วยนะครับผม แต่ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับสำหรับแดงก็น่าจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าต้นแม่ ต้นใหญ่โน้ก็ของพี่อนุสรณ์เขานะครับ นี่นะครับ คือไม้โบราณไม้พื้นถิ่นนะครับ ทุกตัวขุดเองกับมือไม่เคยซื้อจากของใครนะครับผม ก็ ฝากฝากกันไว้นะครับสำหรับ ท่านที่อยากจะสะสมไม้ของเมืองคอนนะครับ ให้ ท่าน ให้แน่ชัดดีกว่าว่า หนึ่งพ่อค้าคนนั้นเป็นคนในพื้นที่นะครับ และ ได้เลี้ยงไม้ไว้จริงๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าเออออกมาต้นเดียวแล้วท่านก็สนใจแล้วก็ไปติดต่อซื้อเขามันอาจจะแพงไปหรืออาจจะไม่ได้แท้ คุณจำไว้เลยว่าเสน่ห์จันทร์ทุกตัวนะครับถ้ามี ไม่ว่าจะภาคใต้หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะเหมือนกันนะครับไม่มีตัวไหนที่ไม่เหมือน นี่สำหรับคนคุ้มภัยการันตีฟันธงเลยนะครับ ของ เมืองคอนน่าจะมีแปลกกว่าเพื่อนอยู่สักสองตัวนะครับ แต่ที่เหลือเหมือนกันหมด นะครับ เหมือนกันที่ไหนก็เหมือนกันเสน่ห์จันทร์โบราณเสน่ห์จันทร์ป่าเนี่ยเหมือนกันหมดแหละ นะครับไม่ต้องเถียง ของใครที่ว่าแปลกเพื่อนเอามาดู นะครับ ผมอยู่กับเขามาตั้งแต่ ปีสามศูนย์นะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์นะครับนี่ปีไหนเข้ามาแล้วนะครับ นึกเอาเอง ปีสามศูนย์อายุก็ประมาณ สิบสามปีนะครับ เกี่ยวกับพวกนี้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าได้บวชเป็นสามเณรนะครับเคยศึกษาเกี่ยวกับของพวกนี้ แล้วก็รู้ด้วยว่าเขาจะเอาตัวไหนไปทำเป็นอะไรเนี่ยรู้ทั้งหมดนะครับ นี่คือของจริงจากคนคุ้มภัยนะครับที่คนคุ้มภัยถืออยู่ แล้วก็รู้นะครับ ว่าตัวไหนใช้อะไรใช้ทำอะไรนะครับและ ก็ขอฝากด้วยว่า ไม่ต้องถามลองภูมินะครับไม่ต้องถามลองเชิงนะครับคนคนนี้จริง รู้แล้วตอบทันทีนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองเอาไปเลี้ยงไว้เยอะแล้วแกล้งถามโน่นถามนี่ เพราะตัวเองไม่รู้จักชื่อแบบนั้นไม่เอานะครับ เขาเรียกว่าขี้ช่อไม่ขี้โกงกันนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอฝาก สำหรับผู้ที่อยากจะซื้อไม้ ที่มีตำนานมีประวัติของเมืองนครนะครับ ขอฝากเลยนะครับถ้าเป็นแดงโบราณนครขอให้เอาที่เศษใจนายหัวแอมนะครับ นั่นคือเป็นแอดมินกลุ่มของไม้โบราณนครศรีนะครับผม เป็น เอ่อแอดมินที่ถือแดงนครอยู่มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่ผมไว้ใจนะครับ คนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าที่น้องพงเทพเทือกเขาหลวงก็ได้นะครับ นั่นแหละ คือเป็นไม้พื้นที่ลานสกานะครับ พื้นที่เขาหลวงก็แล้วแต่ พื้นที่โรงเหล็กพื้นที่นพิตำนะครับ เป็นพื้นที่ที่เคย เอามาทำเกี่ยวกับ ของขลังทั้งนั้นแหละ ภูเขาไหนก็ได้ที่มีแร่ธาตุกายสิทธิ์มีเหล็กไหล เขาจะไปเอาว่านพวกนี้เลยมา รวมอยู่ด้วย นะครับ ก็มีอยู่สองสามเขาอะ อุทยานแห่งชาติเขานั้นอำเภอท่าศาลาแห่งหนึ่ง เขาเบนแห่งหนึ่ง นพิตำแห่งหนึ่ง พรหมคีรีแห่งหนึ่ง รู้สึกว่านะครับมีอยู่ห้าแห่งนะครับ ทั้งหมดในนครศรีธรรมราชนะ แต่ว่าเรื่องว่านพวกนี้เขาจะอยู่ทั่วแหละอยู่ทั่วภาคใต้นะครับ แล้วก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับ โอเค ที่ไหนก็ได้นะครับ มันเหมือนกัน แต่ว่าของนครศรีธรรมราชไม้มีประวัติแค่นั้นเอง มีไม้มีคุณค่าแห่งการเก็บรักษานะครับ เพราะว่าในประวัติบันทึกไว้ชัดเจนนะครับว่า เป็นว่าน เสริมเสน่ห์และเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับสำหรับของเมืองนครศรีธรรมราชเหมือนกับว่าเป็นไม้ ที่ต้อง เอ่อ ค้ำจุน นะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เพราะว่าที่นี่ทั้งกินและทั้งเลี้ยงไว้ดูสวยงามนะครับ ที่อื่นน่ะ เขาไม่ได้กิน แล้วเขาก็ไม่ได้เลี้ยง พอถึงเวลา ก็ไปหามาขายนะครับ แต่นี่สำหรับผม คนนครศรีธรรมราชคนท่าศาลานะครับ เพราะ โคตรเง่าของเรามันอยู่มากับอันนี้นะครับผม ฝากฝากด้วยครับ สวัสดีครับ